สบายดี สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคน จะพบพ้อกับพอลล่ารากิน สบายดีตอนแลงเด้อพี่น้องเด้อ บ้านกำลังตีฝ้าเสร็จแล้ว นางสิไปก่นมันเผากิน ภาษาลาวมันเผา ภาษาไทยอาจจะเป็นมันแก้ว มันตะเภาหรือมันแก้วเนาะ บางบ่อนเอิ้นมันตะเภา บางบ่อนเอิ้นมันแก้ว ฝ้าตีเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ทาสีจ้ะ แล้วก็ทาสีฝ้าเสร็จก็สิได้ปูพื้นกระเบื้อง แล้วเข้ากระจกแล้วก็แล้วล่ะ น่าจะอีกบ่กี่มื้อละ รอทาสีฝ้าก่อน จั่งทันจะไปซื้อ ส่วนห้องน้ำข้างนอกก็เสร็จแล้วนะคะ นี่เพิ่นฉาบแล้วแล้ว เพิ่นฉาบข้างใน สบายดีตอนแลงเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศดีดีรอบนี่พี่น้องเลย บรรยากาศดีครับ สิไปก่นมันเผาชิมกัน มันสิหวานบ่ หัวมันใหญ่เติบเลยพี่น้อง จำเลขเธอให้มัน 878 เราปลูกไว้เยอะแยะ ก่นสักเหง้าสองเหง้าจะเป็นอะไรไป มาดูกันว่ามันจะหัวใหญ่ไหมครับพี่น้องขา สบายดีอีกเทื่อนึงเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีตอนแลงค่ะ โอ้ย ลองดูต้นใหญ่ๆ โอ้ย หดกะเปียกแต่เทิง ข้างล่างบ่ได้เปียก เพราะมันจะบ่งาม เปียกแต่เทิง ข้างล่างบ่ทันเปียก มันหดบ่ฮอดข้างล่างซะนะ มันดินมันอันนี้เนาะ คือว่าแหละ หดสิเป็นสิตายก็ยังได้แต่ข้างเทิง บ่ได้ได้ข้างล่าง ต้องทำน้ำแช่ดินใหม่ ทางน้ำลงใหม่ โอ้ มัน อ๋อ เปียกแต่ข้างบน ข้างล่างแห้งเจ็ดเทิน เปียกแต่ข้างเทิง ข้างล่างมันแห้ง มาดูตรงที่มันเปียกข้างบนข้างล่างมันจะหัวใหญ่ น้ำลงบ่ฮอด มันก็เลยไม่เป็นหัว น้ำลงบ่ฮอดมันพี่น้อง ไปดู หดก็พอส่ำหนึ่งแหละ ต้องปล่อยน้ำลงเยอะๆนะ เปียกแต่ข้างเทิง ข้างล่างไม่เปียก เปียกแต่ข้างเทิง ข้างล่างไม่เปียก ก็ดินทรายซึมง่าย ก็เป็นซึมง่ายซะ ดินบ่ลง เปียกแต่ข้างเทิง ตายแหละ สังเกตว่าดินมันเปียกแต่ข้างบน อาสิซิมนะคะ อีก 2 อาทิตย์พอดีกิน ต้องซิมก่อนเพื่อน อ๋อ ดินน่ะมันแห้งเทิงนะ มันซุ่มลงบ่ฮอดหลุมเลยพี่น้อง อ๋อ ตาย พอมันจะบ่งาม กินก่อนเพื่อนนะคะ ดินเปียกเทิง นางต้องทำพิธีใหม่ให้นะ ต้องให้น้ำมันเยอะกว่านี้ เนี่ย เปียกไปทางเทิง ฮอดข้างลุ่มจะ น่าน้ำมันถึงหัวเล็ก ไม่ใหญ่สักที น้ำบ่เถิงนี่เอง น้ำต้องถึงมัน น้ำมันเผาถึงจะสวยงามพี่น้อง หัวมันพอดีกิน พอดีกินแซ่บนะคะ นี่ค่ะ หัวมันเผาใหญ่แล้ว เดี๋ยวไปชิม เพิ่งมาสังเกตว่าหดน้ำบ่ถึงพื้นดินมันจักเทื่อ มันเลยใหญ่ซะ ว่ามันเป็นคันคูอะไรแบบว่า พอหดน้ำแล้วน้ำไหลผ่านซื่อๆ ดินบ่เปียก นี่ค่ะ จริงๆ มันต้องโตกว่านี้ น้ำแบบว่ามันเปียกไปข้างหน้า ถึงล่างบ่เปียก ไปกลนนะแห้งเขาเลิกเขาเลิกเขาเลิก จังได๋ซิมดู หวานนะจ๊ะ หากเปลือกมันปอกง่ายเด้ เปลือกหนา เลิศ นี่ปอกง่ายมาก แต่กรอบดีใช่ปะ สิเป่งน้ำลงให้มันสุ่มๆ ก่อนนะ น้ำบ่ถึงมัน หัวมันใหญ่ซะ เอาหดมันสุ่มแต่เทิงซื่อๆ มันบ่หวานเนี่ย บ่ถึงน้ำ นี่ค่ะ
บ่หวาน
ฮะ
บ่หวาน
มันบ่ค่อยได้น้ำ
กรอบแล้ว
<laughs>
ขามันจะปอกง่าย
ปล่อยน้ำลงหลายๆ ขดมาสดๆ สงกรานต์พอดี พอกิน หมาเฝ้าเฮือนก็สามโต ออกมาก็มีหมาเฝ้าบ่ยากดอกพี่น้อง คนขับรถผ่านก็เห่าแล้ว มันรู้สึกจะหวานนะ ต้องหดน้ำหลายๆ แล้วล่ะ น้ำมาซึมลงบ่อห้อยหัว เราหดซุมื้อเนี่ย ปลูกใส่ไฮ่นาแล้วปล่อยน้ำเข้าเต็มๆ มันเนาะ เนาะ คือสิคักเกิดกับ เนี่ยปลูกใส่ดินเพียงแล้วให้เป็นคันคู ลมบ่คัก น้ำบ่ถึงมัน เปลือก ปอกเปลือกง่ายๆ ทำเลขโทรให้มัน 88 พี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำด้านนอก ข้างบนเป็นแท็งก์น้ำ ข้างล่างเป็นห้องน้ำ ส่วนนี้ก็จะเป็นหลังบ้าน ไว้สำหรับออกมา เดี๋ยวเสร็จก็จะเหมือนคอนโดเล็กๆ ตกแต่งข้างในน่ารักน่ารักน่ารัก ข้างนอกพอแล้ว ไม่ต้องทำเพิ่ม ทำเพิ่มแต่หน้าบ้าน หน้าบ้านไอ้ตัวกันสาดใส่ประตู ข้างในก็จะ ห้องแต่งตัวนี่ก็กว้างเติบเลย นี่จะเป็นห้องนอน ห้องนอนของเรา ตีฝาเสร็จเรียบร้อย มื้ออื่นมันสิลงสี อีกบ่ดนก็แล้วแล้วล่ะ หดผักเพิ่งจะเสร็จ น้ำอยู่หน้าบกไปใส่ตุ้มกุ้งก็ว่าได้บ่เนาะ ใส่กุ้งมาก้อย เลยลงไปสอนกุ้ง พี่น้องจ้า สิฝากบรรยากาศส่ำนี้แล้วนะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวพิซซ่ามาก่อน อยากกินก้อยกุ้ง ไปสอนกุ้งของ เห็นเขาบอกว่าจะลงไปสอนได้อยู่ เพิ่นเมือทางสวนอยู่บ้านพี่น้อง ซั่นกะฝากไว้กับส่ำนี้ก่อนนะจ้า นางก็จะอยู่บ้านประมาณนี้แหละ บ่ได้ไปไส อยู่แต่บ้าน เพราะว่าต้องเบิ่งช่าง เพราะว่าเฮาต้องเบิ่งทุกก้าว เฮาต้องใส่สายไฟตรงไหนตรงใด เฮาต้องเบิ่ง เพราะว่าบ่มักบ่อนใด อิหยังบ่อนใด อิหยังเฮ็ดจั่งใดจั่งใด ต้องบอกกับเพิ่นตลอดเนาะ แต่ว่าปะให้เพิ่นเฮ็ดไป เฮ็ดไป บ่ถูกใจเพิ่นสิฮ้ายเพิ่นซะ โอเคครับพี่น้องค่ะ สบายดีจ้า